ถ้าเราสามารถเอาธรรมะ มาปฏิบัติ สามารถที่จะละความโลภ ละความโกรธละความหลง คือละความทุกข์ในจิตใจได้ เรื่องสวรรค์จะมีหรือว่าไม่มีนรกจะมีหรือว่าไม่มี ชาติหน้าชาตินี้ชาติไหนก็แล้วแต่ละ จะมีไม่มี เราก็จะไม่ติดใจ เราก็จะไม่สงสัย เพราะว่าจิตใจเรานี่สามารถที่จะละความทุกข์ สามารถที่จะปลดเปลื้อง ความยึดมั่นถือมั่นเหมือนเราแบบได้รับผลของการปฏิบัติ เหมือนเรามีความโลภมากๆมีความอยากมากๆพอเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเป็นทุกข์ มองเห็นโทษมัน หาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร จากความหลงก็ดีหรือว่าจากใครที่แบบอะไรต่างๆที่มาทำให้เราแบบ เกิดความอยาก เกิดความพอใจ ทำให้เราเป็นทุกข์ เราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไรเราก็ละเราก็ป้องกัน ไม่ให้มันเกิดขึ้น ไอ้ความโกรธเนี่ยมันเกิดแบบทำให้เราทรมาน ทำให้เราทุรนทุราย อยากแบบเอาชนะอยากด่าอยากทำร้ายเขา หรือว่าเราเกิดความร้อนรนนี่ พอเราพิจารณาเราเห็นว่าโอ้ยเราเนี่ยทุกข์เพราะความโกรธเนาะ